สวัสดีค่ะวันนี้อัญญา จะมาทำปีโป้แสนอร่อยค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวแม่แกะให้
ใช่ ไก่สีขาว
สีขาวด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาใส่ขันเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาวางบนนี้ลูกเอาวางบนนี้เพราะว่าแม่ว่าหม่ำ จะใช้ขันเป็นพิมพ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็แกะกันเลย นี่
บีบเลย บีบใส่ขันเลยค่ะ บีบใส่ขันนี่ ยังไงอีกอะทีนี้ พอแล้วมั้งเดี๋ยวแม่จัดระเบียบให้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตรงกลางอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทน้ำวุ้นลงไปนะ เดี๋ยวเท
และอัน
แป๊บนึง
นี้
เสร็จแล้วน้องๆอันนี้คือผงวุ้นนะคะที่ผสมกับ นมโรงเรียนที่อัญญาได้มาตอนเลิกเรียนนะคะของวันนี้ก็เลยพาทำวุ้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
เราก็เทลงไปเลย
เทลงไป
ร้อนนะลูกร้อนอย่าจับ ค่อยๆเท
นี่
อันนี้ใส่นมแค่ถุงเดียวทีแรกจะใส่2ถุงแล้วเยอะไป
ใช่
ก็เลยใส่ถุงเดียวพออะ
<laughs>
เทท่วมเลย
นี่
เดี๋ยวเรารอให้เย็นให้แข็งก่อน
อ้าวไม่เห็นปีโป้เลย
ใช่มันก็อยู่ข้างล่างเดี๋ยวแล้วเราพอแข็งแล้วเราจะก็กลับด้านเราก็จะคว่ำขันลงนะคะ
ใช่
ทำง่ายๆเลยน้องๆมีแค่นมโรงเรียนแล้วก็ปีโป้แล้วก็น้ำตาลทรายน้ำเปล่าแค่นั้นเองให้คุณพ่อคุณแม่พาทำนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพหน้าตาตอนที่มันแข็งแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะโอเคไหมคะ
ไปลองดูกันเลย
ใช่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะน้องๆเดี๋ยวเรามากลับด้านกัน
มาดูนี่เรามาแกะกันเลย
มาแกะกันเราก็จะมาคว่ำก่อนนะ ปุ๊บ เอ๊ะมันไม่คว่ำอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องเซาะก่อน แป๊บนึง ต้องมากรีดอย่างนี้เห็นไหม เราต้องเอามีดกรีดโอ๊ย กรีดผิด นี่เห็นไหม
แล้วมันก็จะออก
ใช่ แป๊บนึง
โอ้
เราจะมาคว่ำกันแล้วนะ ปุ๊บ แล้ว มาแล้วนี่เลยแตนแตนแตน
นี่
ปั๊มปั๊มนั่นเห็นปะเพราะว่าขันเราเป็นรูปรอยนูนเห็นปะ
ดู
<laughs> อันนี้แม่กรีดผิด เดี๋ยวเรามาลองให้อัญญาชิมก่อนนะว่าเป็นยังไง แม่กรีดให้ ยังไม่ค่อยแข็งดีนะคะอันเนี้ย เอาสองสีนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ หลุด หลุดเลยเพราะว่าแม่กรีดขาดตะกี้ เมื่อกี้แม่กรีดขาด นี่ไง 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 แม่กรีด ช้อนเราก็เยอะมากเลย ปั๊บ
มีหลายสีเลย
นี่เลย เห็นไหม เห็นไหม อ๋อ ตายแล้ว นี่เลย
โอ้ไม่จะชิมยังไง
อ่ะ ให้อัญญาชิม
นี่
อ่ะ อัญญาตักกินก่อน อันนี้นี่ช้อนน้อยอยู่นี่ อ่ะ อ้าว ชิมเลย เป็นยังไง
อันนี้
ไหน โอ้ย ตักเอาสิลูก เอาช้อนลูก เอาช้อนค่ะ ใช่ เฮ้ย ตักคำน้อยๆสิลูก คำน้อยๆ เป็นไง อร่อยไหม
นะฮะ
ฮะ เป็นไง อืม อืม อร่อยไหม โอ้ เยี่ยมเลยใช่ไหม ดีไหมคะ ใครทำให้กินคะ
แม่
เนอะ รักไหม
รัก
รักใคร
แม่
หรือรักวุ้น รักปีโป้
รักว่า
<laughs> มันรสชาติเป็นยังไง ไหนคุณแม่ชิมหน่อยสิ นี่ไงคุณแม่ก็เตรียมช้อนมาเห็นไหม อร่อย อร่อย ลองชิมกับปีโป้สิเป็นยังไง อันนี้รสชาติปีโป้เขาก็ไม่เปลี่ยนกินกับวุ้นนี่รู้สึกแบบ อร่อยเข้ากันเข้ากัน ใช่ไหมคะ อร่อยมาก นี่เลย <laughs> สำหรับคลิปนี้อัญญาขอตัวกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆหรือยัง เหรอห่วงกิน ใช่ไหม <laughs>
อยากกิน